ช้างให้ป้าดูหน่อย เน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  เฮ้ยไปไหน ไปไหนบุญลีไปไหน บุญลีไปไหน ไปไหนบุญลี <laughs> โอ้ ตกใจไหมเมื่อกี้กูเขาแอบมาแว่เราอะ ตกใจไหม
มาถึงให้ใครครับ
อะไรลูก
ก็ดักมือ
อยากเด็ดดอกไม้เหรอ เด็ดได้เหรอมันไกลมากนะ
อยากเอาดี
อย่าเลยอย่าไปทำเขาเลย เขาใช้เวลานานกว่าเขาจะขึ้นมาได้อย่าไปทำเขาเลยเขาเจ็บต้นไม้อ่ะ
ป๊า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 กินเยอะหน่อย
ป๊าป๊าบอกว่าเขาจะเจ็บครับไทก้า
ดอกไม้เขาจะเจ็บลูก เขาใช้เวลานานมากกว่าเขาจะโตออกมาแบบนี้
ไปดูอย่างอื่นกันเถอะว่ามีอะไรให้ดูอีกไหม
อยาก
ระวังล้มไปนะ กรรมตามสนองนะถ้าล้มลงไปอ่ะไปทำเขาเจ็บเราก็เจ็บนะ ไปดูอย่างอื่นดีกว่าเฮ้ย
อุ้ย
ไปดูไอ้
ไทก้ามันเปิดไฟแล้ว
โซนไฟดิ
ช้างเปิดไฟแล้วเห็นไหมพี่ช้างมันไฟแล้ว
ไปดูโซนไฟดิ
แม่ก็อยาก ต้นไม้
ไม่ได้หรอกเจ็บ
ของพี่เขานะ
เดี๋ยวทางโรงแรมเขามาว่านะ
ไทก้าเดี๋ยวพี่เขามาว่าเรานะ
ทางโรงแรมเขามาว่านะไม่ใช่ดอกไม้เรานะไปเด็ดได้ไง
เห็นไหมของพี่เขา ของพี่เขานะ
ไปเด็ดไม่ได้นะ
เอาเด็ก
เขาเจ็บนะบอกให้
แค่เข้าไปขออนุญาต
มีคนมาเด็ดเนี่ยเด็ดนมไทก้าไทก้าชอบเปล่า ไม่ชอบแล้วไม่ได้ไปเด็ดได้ไงล่ะ
ก็อยากเด็กยังไง
ไปดูไฟที่เท้าช้างดีกว่าไปแล้วนะ
เดี๋ยวไป